ทะเลวังกาวันนี้ครับผมตามมาชมงานพ่นกันสนิมกันอีกแล้ว ก็เริ่มต้นจากการล้างช่วงล่างนะครับ ที่ร้านจะใช้น้ำยาสลายคราบมันแล้วก็สลายคราบโคลนนะครับในการล้างฉีดไปเนี่ยเมื่อทิ้งมันจะเกิดปฏิกิริยาสังเกตไปปลายฟองไหมครับ มันจะย้อยออกมาเป็นคราบสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งบางส่วนที่มันมีคราบมันมันก็จะเห็นคราบมันอยู่ในตัวหยดปลายหยดน้ำตรงนั้นด้วยนะครับยางอะไหล่ถอดมาก็ล้างให้นะครับ ส่วนช่วงล่างก็ลงน้ำยาทิ้งไว้สักระยะหนึ่งก็จะเอาน้ำแรงปาดออกนะครับ เนื่องจากน้ำยาเนี่ยมันต้องทำปฏิกิริยาเสียก่อน แล้วค่อยเอาน้ำปาดออกนะครับ หลังจากช่วงล่างสะอาดเรียบร้อยเสร็จแล้วมาเข้าตรงลายแห้งกันต่อ รถคันนี้ช่วงล่างไม่ได้แย่เลยนะ เดิมทีพี่เขาก็เคยพ่นกันสนิมมาบ้างแล้วนะครับ แต่ด้วยระยะเวลานะครับ เราจะสังเกตได้ว่าเมื่อเขาใช้งานไปเนี่ย หินกระเด็นโดนบ้างละไปขูดใต้ปีกนกใต้คานอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องปกติเลยครับรถมันไม่ได้พ่นกันสนิมแล้วมันไปตั้งอยู่เฉยๆมันมีการวิ่งมันมีการตะกุยดินมันมีการไปครูดไปตกล่องตกอะไรมานะครับซึ่งเดี๋ยวถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยมันก็จะมีรอยขูดด้านใต้ด้วยนะครับแล้วก็เวลาวิ่งตามรถขนหินขนทรายมันกระเด็นมาโดนช่วงล่างเราเวลารถเราขับไวๆมันก็กระเทาะได้นะครับน้ำยาในการป้องกันสนิมเนี่ยมันไม่ได้ป้องกันไม่ให้ชิ้นส่วนโดนกระแทกนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องมาขัดปรับกันนะครับหลักใหญ่เลยนะครับก็คือสนิมจุดที่มันพองๆเนี่ยเราจะต้องขัดออกนะครับเพื่อให้น้ำยาตัวใหม่ที่พ่นเข้าไปมันเกาะติดได้ดีนะครับ แล้วก็ตามรอยเชื่อมต่างๆนะครับที่มันเป็นเหล็กชิ้นต่อชิ้นแล้วมันมีรอยเชื่อมเนี่ยไอ้จุดนั้นเนี่ยมันชอบขึ้นสนิมแล้วมันก็จะเป็นจุดที่ลามนะครับหลังจากขัดเรียบร้อยนะครับจุดที่ขัดเนี่ยก็จะพ่นตัวบล็อกเกอร์หรือน้ำยารองพื้นก่อนที่จะพ่นจริงให้ก่อนนะครับตัวนี้เมื่อพ่นไปเสร็จแล้วแห้งเนี่ยจับไปผิวจะลื่นเลยนะคำว่าลื่นเนี่ยคือไม่ติดมือไม่มันนะครับแต่ว่าผิวมันจะดูเรียบรื่นมากขึ้นนะครับ อ่ะพอหลังจากลงน้ำยาบล็อกเกอร์เรียบร้อยก็ถึงจะพ่นกันสนิมจริงอันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการพ่นจริงแล้วนะครับซึ่งหนึ่งคันก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสี่ชั่วโมงรวมขั้นตอนทั้งหมดล้างรถล้างช่วงล่างขัดกัดหยุด พ่นทุกอย่างนะครับถอดล้อพ่นซุ้มล้อดุมล้อพ่นให้เสร็จแล้วก็ประกอบกับเช็คปอนน็อตล้อ ดูแลความเรียบร้อยความสะอาดของตัวรถนะครับแล้วก็พร้อมที่จะส่งงานให้กับลูกค้าต่อไป โอเคประมาณนี้ครับพ่นกันสนิมที่ร้านรับกันห้าปีฟรีเช็คงานหลังจากพ่นไป อีกหนึ่งเดือนให้อีกหนึ่งครั้งใครสนใจทักจองคิวล่วงหน้าด้วยนะครับ